สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยใจไทยค่ะ หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นองค์ความรู้ที่ได้รับการทดสอบมาอย่างดี สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ทรงมีความละเอียดรอบคอบ และทรงพระราชดำริคิดค้นแนวทางพัฒนา เพื่อมุ่งสู่ประโยชน์ต่อประชาชนสูงสุด โดยมีแนวทางในการทรงงานต่างๆ ที่เป็นแบบอย่างแก่ประชาชนทุกคนค่ะ
ตลอดระยะเวลาแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสละประโยชน์ส่วนพระองค์ เพื่อช่วยเหลือประสบนิกรชาวไทย อย่างไม่ทรงรู้จักเหน็ดเหนื่อย พระราชกรณียกิจต่างๆ ล้วนมีหลักการทรงงานที่เด่นชัด โดยยึดหลักทางสายกลางที่สอดคล้องกับบริบทแวดล้อมของสังคมไทย อีกทั้งยังเป็นต้นแบบของการปฏิบัติงานที่ประชาชนสามารถนำไปใช้ได้จริง พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั้น เป็นอีกหนึ่งหลักการทรงงานที่ประชาชนชาวไทยทุกเพศทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ ควรน้อมนำไปปฏิบัติ ซึ่งจะช่วยให้เกิดการพัฒนาตนเอง พัฒนาอาชีพ พัฒนาสังคม และยังประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้ในที่สุด กล่าวคือ เป็นหลักคิดอันทรงคุณค่ามหาศาล ที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย ให้เจริญรุ่งเรือง เต็มไปด้วยความผาสุก โดยหลักเศรษฐกิจพอเพียงประกอบด้วย 1. ความพอประมาณ หมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไป และไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เช่นการผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับพอประมาณ 2. ความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบคอบ 3. ภูมิคุ้มกัน หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยมีเงื่อนไขของการตัดสินใจและดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียง 2 ประการดังนี้ 1. เงื่อนไขความรู้ ประกอบด้วย ความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในการปฏิบัติ 2. เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้าง ประกอบด้วย มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต
คุณผู้ชมค่ะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่ประชาชนชาวไทยได้อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ